เปิดการประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ เมื่อวานดัชนีก็ย่อตัวหลังจากชนแนวต้านในช่วง 1410 ถึง 1415 นะคะทำให้มีการไหลลงมาแล้วก็เกิดสัญญาณขายในกราฟ 60 นาทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยตัวของเครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ยนอกจากจะให้สัญญาณขายแล้วก็ยังวกตัวออกมาจากเขต Overbought ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยลักษณะยังเป็นการค่อนข้างผันผวนนะคะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่ผ่านแนวต้านช่วงสั้นบริเวณ 10 ถึง 15 เนี่ยนะคะ ให้รอการเก็งกำไรเนี่ยควรจะรอให้มีการปรับตัวลงในระหว่างวันก่อนนะคะ โดยที่แนวรับเนี่ยนะคะยกขึ้นมาเป็น 1395 นะคะ แล้วก็จุดถอยก็ยังอยู่ที่ 1380 เหมือนเดิมนะคะ Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว SCC นะคะ ตัวนี้ราคาก็ขยับขึ้นได้เรื่อยๆ โดยที่เครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ยให้สัญญาณซื้อขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็วกขึ้นมาจากเขต Oversold ได้แล้วด้วย แนวโน้มก็ค่อนข้างดีนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 410 บาท แนวต้าน 436 กับ 446 แล้วก็ Cut Loss ที่ 402 ถัดมาเป็นไทยนะคะ ตัวนี้ทะลุแนวต้าน EMA 75 วันขึ้นมาพร้อมแรงซื้อที่หนาแน่น แล้วก็เครื่องมือตัวหลักๆเนี่ยกลับมาให้สัญญาณซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ แนวโน้มน่าจะขึ้นต่อไปยังแนวต้านที่ 15 บาทกับ 15 บาท 40 รับ 14.2 แล้วก็ Cut Loss 13.9 ตัวสุดท้ายเป็นโมโนนะคะ โมโนนี่เหวี่ยงขึ้นด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะคะ แล้วก็ยังได้สัญญาณหนุนจากการเกิด bullish divergence ในเครื่องมือ MACD นะคะ ก็มีโอกาสฟื้นตัวต่อเนื่อง แนวรับอยู่ที่ 7 บาท 55 ต้าน 8 บาท 10 กับ 8 บาท 80 แล้วก็ cut loss ที่ 7 บาท 45 ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ